สวัสดีค่ะ ในการเจาะลึกข้อมูลครั้งนี้ เราจะมาสำรวจเรื่องราวของกลุ่มคริสเตียนกลุ่มหนึ่ง ที่มีจุดเริ่มต้นที่ เออน่าทึ่งมาก แล้วก็เต็มไปด้วยความขัดแย้งในตัวเอง นั่นก็คือคณะคริสตจักรคริสเตียน หรือบางทีก็เรียกว่าคณะสาวกของพระคริสต์ค่ะ เราจะมาย้อนดูกันตั้งแต่อุดมการณ์แรกเริ่ม ที่อยากจะทลายกำแพงของทุกนิกายเลยนะคะ แล้วก็ไล่มาจนถึงความเชื่อจุดยืนทางสังคมในปัจจุบัน ซึ่งก็นำมาสู่ตัวเลขสถิติที่น่าตกใจเหมือนกัน เอาละค่ะ เรามาแกะรอยเรื่องนี้กันเลยค่ะ
ครับ คือสิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ ในเรื่องนี้เลยนะ มันเป็นเรื่องของความย้อนแย้งจริง ๆ ลองนึกภาพตามนะครับว่ามีขบวนการหนึ่งตั้งขึ้นมา โดยมีเป้าหมายเดียวเลย คือความเป็นหนึ่งเดียว อยากจะลบการแบ่งแยกนิกายให้หมดไป แต่ผลสุดท้ายคืออะไรทราบไหมครับ คือการกลายเป็นอีกหนึ่งนิกายซะเอง
เอากลายเป็นแบบนั้นไป
แถมยังไม่พอ ในขบวนการของตัวเองก็ยังมีการแยกตัวซ้ำเข้าไปอีก คือความตึงเครียดระหว่างอุดมการณ์ที่สวยงามกับความเป็นจริงที่ซับซ้อนนี่แหละครับ คือหัวใจของเรื่องเลย
ขบวนการนี้เริ่มขึ้นประมาณปีคศหนึ่งพันแปดร้อยสี่
ใช่ครับ จากบุคคลสำคัญ สี่ คน คือบาร์ธอนสโตน แล้วก็มีอเล็กซานเดอร์แคมเบล โทมัสแคมเบล และวอลเตอร์สกอตครับ
เป้าหมายของพวกเขาก็คือชัดเจนมากเลยใช่ไหมคะ คืออยากให้คริสเตียนเลิกเรียกตัวเองตามชื่อนิกายต่างๆ แล้วกลับมาเป็นแค่คริสเตียนเฉยๆ
ถูกต้องครับ คือให้ยึดแค่พระคัมภีร์เป็นหลักเท่านั้น แนวคิดนี้เขาเรียกว่าขบวนการฟื้นฟู หรือ Restoration Movement เป็นความพยายามจะแบบว่า reset คริสตจักรให้กลับไปสู่รูปแบบที่บริสุทธิ์ เหมือนในยุคแรก ๆ ตามพระคัมภีร์ใหม่เลย
เหมือนในยุคอัครทูตเลย
ใช่ครับ โดยที่ไม่มีหลักข้อเชื่อหรือธรรมเนียมที่มนุษย์สร้างขึ้นมาทีหลังมาเกี่ยวข้อง มันมีคำขวัญหนึ่งของเขานะครับ ที่สะท้อนแนวคิดนี้ได้ดีมาก เขาบอกว่าในสิ่งที่เป็นสาระสำคัญ ขอให้มีเอกภาพ ในสิ่งที่ไม่ใช่สาระสำคัญ ขอให้มีเสรีภาพ และในทุกสิ่งขอให้มีความรัก
ฟังดูเป็นอุดมคติที่ยิ่งใหญ่มาก แล้วก็เกือบจะยูโตเปียเลยนะคะเนี่ย กับการที่จะบอกว่าเรามาล้มล้างธรรมเนียมที่ทำกันมาเป็นร้อยร้อยปี แล้วกลับไปที่จุดเริ่มต้นกันเถอะ
อืม แต่ในความเป็นจริง การจะทำให้ทุกคนเห็นตรงกันว่า อะไรคือรูปแบบที่แท้จริงตามพระคัมภีร์ มันคงไม่ง่ายเลย
ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแม้แต่น้อยครับ และนี่คือจุดที่ความย้อนแย้งมันเริ่มชัดขึ้นมา เพราะความพยายามที่จะรวมเป็นหนึ่งเนี่ย สุดท้ายกลับนำไปสู่การแตกแยกครั้งสำคัญเลย ขบวนการนี้เลยแตกออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆ กลุ่มหนึ่งก็คือคณะที่เรากำลังคุยกันนี้แหละครับ ส่วนอีกกลุ่มที่แยกตัวออกไปอย่างเป็นทางการเลยในปี หนึ่งพัน เก้าร้อยหก ก็คือคณะคริสตจักรของพระคริสต์หรือ Church of Christ
อ๋อ มีการแยกตัวเกิดขึ้น
ใช่ครับ ซึ่งกลุ่มหลังเนี่ยจะมีแนวทางที่อนุรักษ์นิยมกว่ามาก
แล้วอะไรเป็นชนวนที่ทำให้ต้องแยกทางกันล่ะคะ ทั้งๆที่ก็เริ่มมาจากเป้าหมายเดียวกันแท้
มีหลายประเด็นครับ แต่ประเด็นที่เห็นภาพชัดที่สุดเลยนะ คือเรื่องดนตรีในการนมัสการ
ๆ เรื่องดนตรีเหรอคะ ใช่ครับ กลุ่มที่กลายเป็น Church of Christ เนี่ยเขาตีความพระคัมภีร์แบบเคร่งครัดมาก เขาบอกว่าในพระคัมภีร์ใหม่ ไม่มีตรงไหนเลยที่บอกให้ใช้เครื่องดนตรีในการนมัสการ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นการนมัสการที่ถูกต้องก็ควรอย่าเป็นการร้องเพลงแบบไม่มีดนตรีประกอบ หรือ a cappella เท่านั้น
ในขณะที่อีกกลุ่มก็มองว่า
อีกกลุ่มก็มองว่านี่มันเรื่องเล็กน้อยไม่ใช่สาระสำคัญ ก็ควรจะมีเสรีภาพที่จะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้
นี่เป็นตัวอย่างที่ชัดมากเลยนะคะว่า การพยายามหาความจริงหนึ่งเดียวจากพระคัมภีร์ มันกลับกลายเป็นจุดที่ทำให้เกิดความขัดแย้งในการตีความซะเอง จนต้องแยกกัน
ใช่เลยครับ
พอพูดถึงเรื่องการตีความก็น่าจะพาเรามาสู่เรื่องความเชื่อของเขาในปัจจุบันได้พอดีเลย ในข้อมูลชี้ให้เห็นจุดเด่นที่สำคัญมากของคณะนี้คือ ไม่ต้องการให้ยืนยันในหลักศาสนศาสตร์ใดเป็นพิเศษ ซึ่งอันนี้ต่างจากนิกายโปรเตสแตนต์ส่วนใหญ่เลยใช่ไหมคะ ที่จะมีหลักข้อเชื่อหรือครีดที่ชัดเจน
ถูกต้องครับ การที่ไม่ผูกมัดตัวเองกับหลักข้อเชื่อที่เป็นระบบเนี่ย ก็เพื่อจะเปิดประตูให้กว้างที่สุด มันสอดคล้องกับเจตนาเดิมที่ว่า ถ้าเราไม่บังคับให้ทุกคนต้องเชื่อในรายละเอียดทางเทววิทยาที่ซับซ้อนเหมือนกันทั้งหมด เราก็จะรวมคนจากหลาย ๆ ที่มาไว้ด้วยกันได้ง่ายขึ้น
อ๋อ คือแก่นก็คือขอแค่เชื่อในพระคริสต์ก็พอ
ใช่ครับ ส่วนรายละเอียดปลีกย่อยอื่น ๆ ก็ให้เป็นเรื่องของแต่ละคนไป
แล้วในทางปฏิบัติล่ะคะ เขามีอะไรร่วมกันบ้าง ในเอกสารบอกว่ามีสองพิธีสำคัญ คือบัพติศมากับมหาสนิท ซึ่งก็มีรายละเอียดที่น่าสนใจนะ อย่างบัพติศมานี่จะใช้วิธีจุ่มทั้งตัว
ครับ
และที่สำคัญคือเขายอมรับบัพติศมาจากคริสตจักรอื่นด้วย ไม่ต้องทำพิธีใหม่ ซึ่งอันนี้ก็ดูเหมือนเป็นการปฏิบัติตามอุดมการณ์เรื่องเอกภาพจริง ๆ นะคะ
ใช่เลยครับ การยอมรับบัพติศมาจากที่อื่นเนี่ย มันคือการประกาศเป็นรูปธรรมเลยว่า เรามองว่าคุณเป็นพี่น้องคริสเตียนเหมือนกัน
เป็นการทลายกำแพงอย่างหนึ่ง
ใช่ครับ ส่วนอีกพิธีคือมหาสนิท ข้อมูลบอกว่าเขาจัดพิธีนี้ทุกสัปดาห์เลยนะ
ทุกสัปดาห์เลย
ครับ แล้วก็เปิดกว้างสำหรับผู้เชื่อทุกคน ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกหรือไม่ก็ตาม เป็นการเน้นย้ำถึงความเป็นศูนย์กลางของพระคริสต์ในทุกๆ สัปดาห์เลย
แต่มีข้อมูลอีกข้อหนึ่งที่อ่านแล้วรู้สึกขัดกับภาพในหัวนิดหน่อยค่ะ คือเขาบอกว่าการนมัสการส่วนใหญ่เป็นรูปแบบพิธีกรรม หรือ liturgical ตอนแรกที่ได้ยินว่าเขาอยากกลับไปสู่ความเรียบง่ายแบบยุคแรก ก็นึกถึงภาพการนมัสการที่ง่าย ๆ ไม่เป็นทางการมากกว่า
เป็นข้อสังเกตที่ดีครับ คำว่าพิธีกรรมในที่นี้หมายถึงการนมัสการที่มีโครงสร้าง มีลำดับขั้นตอนชัดเจน เช่น มีบทอธิษฐานที่กำหนดไว้ มีการอ่านพระคัมภีร์ตามปฏิทิน ซึ่งมันให้ความรู้สึกถึงความสง่างามและความต่อเนื่องทางประวัติศาสตร์นะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
นี่คือหนึ่งในวิวัฒนาการที่เกิดขึ้น คือพอเวลาผ่านไป ชุมชนก็ต้องการโครงสร้างมากขึ้น มันอาจจะดูขัดกับภาพกลับสู่ความเรียบง่ายในตอนแรก แต่มันก็สะท้อนว่าเขาก็ปรับตัวไม่ได้หยุดนิ่งอยู่กับอดีต
แต่ความยืดหยุ่นทางเทววิทยาที่ว่าเนี่ยมันไปไกลแค่ไหนคะ มันมีความเสี่ยงไหมที่พอยืดหยุ่นมากๆแล้ว แก่นของความเชื่อจะจางลงไป
เป็นคำถามที่ตรงประเด็นมากครับ และคำตอบคือ ใช่ มันไปไกลมากและมีความเสี่ยงนั้นอยู่จริง คือข้อมูลระบุชัดเจนว่า แม้คณะนี้จะยอมรับหลักข้อเชื่อพื้นฐานของโปรเตสแตนต์โดยรวมนะ แต่ก็มีคริสตจักรท้องถิ่นบางแห่งที่ไม่ได้สอนในรายละเอียดที่เหมือนกัน
เช่นเรื่องอะไรบ้างคะ
เช่น บางกลุ่มอาจจะไม่ได้เน้นเรื่องการที่พระคริสต์ต้องตายเพื่อไถ่บาปในแบบดั้งเดิม หรือบางกลุ่มก็ไม่ได้สอนเรื่องนรกนิรันดร์
โอ้โห ซึ่งประเด็นพวกนี้ถือเป็นหัวใจของสายอนุรักษ์นิยมเลยนะคะ
ใช่เลยครับ ความยืดหยุ่นตรงนี้แหละที่ทำให้เกิดความหลากหลายทางความคิดอย่างมหาศาล แล้วก็เป็นที่มาของจุดยืนทางสังคมสมัยใหม่ที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง
ค่ะ และนี่คือส่วนที่น่าจะทำให้หลายคนประหลาดใจที่สุดเลย ข้อมูลบอกว่าในสหรัฐอเมริกา คณะนี้ส่วนใหญ่มีแนวทางแบบศาสนศาสตร์เสรีนิยม
Liberal Theology ครับ
ซึ่งมันสะท้อนออกมาในจุดยืนทางสังคมที่ชัดเจนมาก
ครับ อย่างเช่นการอนุญาตให้มีสตรีเป็นศิษยาภิบาลได้
การยอมรับแล้วก็ประกอบพิธีสมรสให้กลุ่ม แอล จี บี ที คิว พลัส
ใช่ครับ รวมถึงการสนับสนุนสิทธิในการทำแท้งของผู้หญิงด้วย
จุดยืนเหล่านี้เป็นผลโดยตรงจากความยืดหยุ่นทางเทววิทยาที่เราคุยกันไปเมื่อกี้เลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ พอไม่จำเป็นต้องยึดติดกับการตีความพระคัมภีร์แบบตายตัว ก็เลยเกิดพื้นที่สำหรับการตีความใหม่ๆ ที่มันสอดคล้องกับความเข้าใจเรื่องสิทธิมนุษยชนในยุคปัจจุบันมากขึ้น คือเขามองว่าแก่นแท้ของศาสนาคริสต์คือความรัก ความยุติธรรม และการยอมรับ ซึ่งมันควรจะขยายไปถึงทุกคนโดยไม่มีข้อยกเว้น
แต่ในขณะเดียวกันข้อมูลอีกชุดหนึ่งที่มาคู่กัน ก็คือสถิติจำนวนสมาชิกที่ โอ้โห น่าตกใจมากค่ะ คือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า คณะนี้มีสมาชิกในอเมริกาถึง หนึ่งจุดเก้า ล้านคน
ครับ เกือบ สอง ล้าน
แต่พอมาถึงปี สองพันยี่สิบสอง ตัวเลขกลับลดลงเหลือแค่ สามแสนห้าหมื่น คนเท่านั้น คือหายไปกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ในเวลาไม่ถึง หกสิบ ปี แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงกันแน่คะ
คือถ้าเราเชื่อมโยงสิ่งนี้เข้ากับภาพที่ใหญ่ขึ้นนะครับ นี่เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นกับคณะโปรเตสแตนต์สายหลัก หรือ mainline โปรเตสแตนต์หลายคณะเลยในสหรัฐ ที่มีจุดยืนทางสังคมในลักษณะเดียวกัน
อ๋อ ไม่ได้เป็นแค่คณะนี้คณะเดียว
ไม่ใช่ครับ แต่สิ่งสำคัญคือเราต้องระวังที่จะไม่สรุปง่าย ๆว่า เพราะเป็นเสรีนิยมสมาชิกเลยลด ความสัมพันธ์มันซับซ้อนกว่านั้นมาก มันมีปัจจัยอื่นร่วมด้วยเสมอ ทั้งการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างสังคม อัตราการเกิดที่ลดลง หรือการที่คนรุ่นใหม่มองศาสนาต่างออกไป
หมายความว่ามันอาจจะไม่ใช่เหตุและผลโดยตรง แต่เป็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนกว่านั้น
ถูกต้องครับ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันเป็นปัจจัยสำคัญปัจจัยหนึ่ง ข้อมูลตรงนี้ชี้ให้เห็นถึงภาวะที่ แบบว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกของศาสนากระแสหลักในยุคใหม่เลยนะครับ
ยังไงคะ
คือการปรับตัวเพื่อความเท่าเทียมทางสังคม กลับกลายเป็นการลดทอนความชัดเจนทางความเชื่อ ซึ่งอาจเป็นสิ่งที่เคยดึงดูดคนในยุคก่อน สมาชิกบางกลุ่มที่ยึดแนวคิดดั้งเดิมก็อาจจะไม่เห็นด้วย แล้วก็ย้ายออกไป
ในขณะที่การเปิดกว้างก็อาจจะยังดึงดูดคนรุ่นใหม่เข้ามาได้ไม่มากพอที่จะชดเชยจำนวนที่ลดลงไป
ถูกต้องครับ
เหมือนกับการเดินบนเส้นลวดเลยนะคะ คือถ้าเอนไปทางอนุรักษ์นิยมเกินไปก็อาจจะถูกมองว่าไม่เข้ากับยุคสมัย แต่ถ้าเอนไปทางเสรีนิยมเกินไป ก็อาจจะเสี่ยงต่อการสูญเสียอัตลักษณ์ทางความเชื่อที่ชัดเจนไปจนไม่ต่างจากองค์กรเพื่อสังคมทั่วไป
ใช่ครับ นั่นคือความท้าทายใหญ่ที่คริสตจักรเหล่านี้กำลังเผชิญอยู่ในโลกตะวันตกเลย
ในขณะที่คณะนี้กำลังเผชิญโจทย์ใหญ่ในอเมริกา เราลองมาดูกันบ้างดีกว่าค่ะว่า แล้วการเดินทางของอุดมการณ์นี้มาปรากฏในบริบทของประเทศไทยอย่างไรบ้าง ข้อมูลระบุว่าคณะนี้สังกัดอยู่ในสภาคริสตจักรในประเทศไทยหรือ ซี ซี ที ในฐานะภาคที่ สิบเอ็ด
ครับ และมีศูนย์กลางอยู่ที่จังหวัดนครปฐม
ค่ะ การที่เขาเลือกเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของสภาคริสตจักร ซึ่งก็เป็นองค์กรที่รวบรวมนิกายโปรเตสแตนต์หลายๆกลุ่มในไทยก็อาจมองได้ว่าเป็นการสืบทอดเจตนารมณ์ดั้งเดิมเรื่องเอกภาพในรูปแบบที่เข้ากับยุคสมัยนะคะ
อ๋อ เป็นการร่วมมือในรูปแบบองค์กรสมัยใหม่ ใช่ครับ คือถึงแม้ในประวัติศาสตร์จะกลายเป็นอีกคณะหนึ่งไปแล้ว แต่ในทางปฏิบัติ พวกเขาก็ยังแสวงหาความร่วมมือกับคริสเตียนกลุ่มอื่น ๆ ผ่านโครงสร้างที่มีอยู่
แล้วในบริบทของไทยล่ะคะ คณะนี้มีจุดยืนทางสังคมแบบเดียวกับในอเมริกาไหม หรือต้องปรับตัวให้เข้ากับวัฒนธรรมไทยยังไงบ้างคะ
เป็นคำถามที่สำคัญมากครับ แม้ในเอกสารจะไม่ได้ให้ข้อมูลลึกในส่วนนี้ แต่โดยทั่วไปแล้ว คณะต่างๆ เมื่อเข้ามาในบริบทวัฒนธรรมอื่น ก็มักจะต้องมีการปรับตัว คือประเด็นทางสังคมที่ถกเถียงกันเข้มข้นในสหรัฐ อาจจะไม่ได้เป็นประเด็นหลักในบริบทของไทย
อาจจะเน้นเรื่องอื่นมากกว่า
ใช่ครับ อาจจะไปเน้นเรื่องการทำงานร่วมกันในสภาคริสตจักร การประกาศศาสนา หรือการพัฒนาชุมชนมากกว่า
แล้วเรื่องจำนวนสมาชิกล่ะคะ เผชิญความท้าทายเหมือนกันไหม
ความท้าทายในไทยอาจจะมาจากปัจจัยที่แตกต่างออกไปครับ เช่น การแข่งขันกับความเชื่อดั้งเดิม หรือการที่ศาสนาถูกมองว่าเป็นเรื่องส่วนตัวมากขึ้นในสังคมสมัยใหม่ ซึ่งเป็นโจทย์คนละชุดกับที่เกิดขึ้นในอเมริกาเลยครับ
ทำให้เห็นภาพเลยค่ะว่า อุดมการณ์เดียวกัน พอไปอยู่ในพื้นที่และวัฒนธรรมที่ต่างกัน ก็ต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบไป พอฟังมาทั้งหมดนี้เราก็ได้เห็นการเดินทางที่ยาวนานและซับซ้อนของคณะนี้จริง ๆ จากกระบวนการที่เปี่ยมด้วยอุดมการณ์สู่ความย้อนแย้งที่นำไปสู่การแตกแยก กลายเป็นคณะที่มีความยืดหยุ่นทางเทววิทยาสูง จนมีจุดยืนแบบเสรีนิยมในปัจจุบัน พร้อมกับความท้าทายเรื่องจำนวนสมาชิกที่ลดลง และในขณะเดียวกันก็ปรับตัวเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของคริสตจักรในประเทศไทย
ครับ ประเด็นนี้ทำเกิดคำถามที่สำคัญ ที่น่าจะทิ้งท้ายไว้ให้ได้ขบคิดกันต่อนะครับ ว่าในโลกที่เต็มไปด้วยความหลากหลายอย่างทุกวันนี้ แนวคิดเรื่องความเป็นหนึ่งเดียวของคริสเตียน ที่ผู้ก่อตั้งเคยฝันถึงเนี่ย ควรจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร มันคือการที่ทุกคนต้องกลับมาเชื่อเหมือนกันหมด หรือคือการยอมรับและทำงานร่วมกันได้ท่ามกลางความแตกต่าง
เป็นคำถามที่น่าคิดมากค่ะ
และคำถามที่ตามมาก็คือ การที่องค์กรทางศาสนา เลือกที่จะเปิดกว้างทางเทววิทยา และยอมรับความเปลี่ยนแปลงทางสังคม จะนำไปสู่การเติบโตหรือการลดจำนวนลงในระยะยาว อะไรคือปัจจัยที่แท้จริง ที่ทำให้ผู้คนยังคงยึดมั่นในศรัทธาในโลกยุคใหม่นี้ เป็นคำถามที่ไม่มีคำตอบสำเร็จรูปเลยครับ